พอดีอยู่นะสวยๆอยู่นะ
ผมเลยไม่จริงครับ ไม่มีคนตกก็ตามก็จำให้เป็นแนว ไอ้ อ่า รถแค่นี้ถึงอย่างแรง
ไม่ได้เปิดอยู่โมยแค่นั้นเลยอะ เอ๊ะมันจะรอดฝนไหมเนี่ย
ไม่น่ารอด
เปิดกล้องวะน่ะ
ฮะใช่ครับตั้งกล้อง ผมไปเมื่อวานมันไม่มีคนลงผมก็เลยโอ้ไม่กล้าลงไม่มีขาประจำเลย ผมเลยขับออกมาทางนี้
ไม่รอดฝนอ่ะ
โดนแขก แล้วกี่แจ้งโลเดือดออกจัดเลยเดือด ตอนนี้ ผมนี่แบบ ดีเราเป็นทะเลก็มีน้ำ